ไม่มีคนจนในหมู่คนขยัน สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเขตนาคา รายงานตัวครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญประสบแต่ความสำเร็จทุกหน้าที่การงานด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ในเขตอำเภอบึงกาฬ อันนี้ก็สวนยางพ่อนะครับ พ่อเป็นเกษตรกรดีเด่นนะครับ ส่วนผมก็เป็นช่างครับ ไม่ได้ทำเกษตรเหมือนพ่อ ท่านไหนมีความประสงค์ที่จะให้ผมไปช่วย support เรื่องงานซ่อมก็โทรประสานมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดศูนย์สี่ เก้าสี่เก้าเจ็ด นะครับ